มีบางท่านสอบถามมาว่าอยากทาสีตัวหน้าต่างเก่าที่บ้านนะครับ จะทำอย่างไรได้มีขั้นตอนอย่างไรเนี่ยคลิปนี้ผมมาแนะนำเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับสำหรับที่ผมทาสีของผมเองนะครับ ต้องบอกว่าจุดที่ทำให้เราทำงานช้าและยากที่สุดสำหรับการทาสีบ้านก็คือส่วนของโซนหน้าต่างตรงนี้แหละครับ เพราะว่าเป็นโซนที่จะมีทั้งบัวแล้วก็ตัววงกบหน้าต่าง แล้วก็ตัวหน้าต่างเองนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยส่วนใหญ่เราจะใช้สีคนละตัวกันนะ อย่างตัวบัวเนี่ยเราก็ใช้เป็นสีน้ำอะคริลิกเพราะว่ามันเป็นปูนใช่ไหมครับ วิธีการเนี่ยให้เราตรวจสอบสภาพของสีเดิมเขาก่อนนะครับ ว่ายังอยู่ในสภาพดีอยู่หรือเปล่า ถ้าดีอยู่เนี่ยเราสามารถจะทาสีทับกับตัวสีเดิมเขาได้เลย ตัวหน้าต่างเองนะครับ ตรงนี้ก็จะใช้เป็นสีน้ำมันเพราะว่าเป็นไม้นะครับ ตรงนี้เราก็เลือกเฉดสีอะไรต่างๆมา แล้วก็ตรวจสอบสภาพตัวหน้าต่างของเราว่าสีเดิมมันหลุดร่อนไหม ถ้าหลุดร่อนเราก็แค่เอาสีเดิมเนี่ยออกให้หมดขัดด้วยกระดาษทรายให้เรียบที่สุดนะครับ จากนั้นเราก็สามารถที่จะทานะครับทับตัวสีเข้าไปได้เลยนะครับผม แต่จุดที่ยากที่สุดของตรงนี้ก็คือการเก็บบริเวณขอบนะครับที่มันจะมีส่วนที่ติดกับตัวบัวด้วยนะครับ เพราะมันเป็นคนละสีกัน หรือว่าส่วนที่ติดกับกระจกเนี่ย ตรงนี้เราต้องหาวิธีนะครับอาจจะใช้เป็นเทปกาวย่นก็ได้ อันนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุด แต่ว่ามันจะเสียเวลาตอนที่ติดเทปกาวนะครับ แต่ผมเนี่ยจะใช้เป็นตัวเกียงนะครับ ป้องกันไม่ให้สีเนี่ยมันไปโดนตัวกระจก แล้วเราก็ทำการทานะครับ บริเวณขอบทั้งหมดเนี่ยให้ได้ออกมาลักษณะแบบนี้ก็จะดูสวยงามนะ เป็นวิธีการที่สามารถทำด้วยตัวเองได้นะครับ ลองดูเป็นแนวทางนะครับ